นะคะ เด็กด้านนี้นะคะ นคร ต่อรองกับพี่โอเอง
วิดีโอใช่ไหม
ท่านใดก็ไปไล่ดู เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ดูแค่ว่ามันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับของเราแค่ไหนนะครับแต่ละสามวันเนี่ย บรรยากาศที่ผ่านมาของสามภาคตัวนี้เป็น ภาพประมวลภาพกิจกรรมของ DJTEEN
ประชุมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมบทบาทองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการป้องกันแก้ไขปัญหาดังกล่าวเป็นบวกของวัยรุ่นอย่างต่อเนื่อง เป็นการป้องกันแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นอย่างยั่งยืนท้องถิ่นของตนเอง ทั้งนี้กรมกิจการเด็กและเยาวชนจะสนับสนุนให้เกิดช่องรายการวิทยุขึ้นใน เจ็ดสิบเอ็ด
ในหน่วยงานราชการแล้วก็หน่วยงานต่างๆ ให้ความตระหนักแล้วก็ต้องลุกขึ้นมาแก้ไขปัญหาตรงนี้ว่าจะทำยังไงหากว่าต่อไปเนี่ยวัยกำลังกำลังสร้างชาติเนี่ยน้อยไปเรื่อยๆอันนี้เนี่ย การทานอาหารที่มันมันมาจากสายชาติ
ที่จังหวัดเชียงใหม่ รวมผู้เข้าร่วมประชุมทั้งสิ้น
นะคะจาก หกสิบ เป็น หกสิบห้า ในการทำงานนะคะ
การตั้งครรภ์ในวัยรุ่น DJTEEN ทั้งสี่ภาค
ใช้ทุกกลยุทธ์นะครับ แต่ว่าเราลืมไปว่ามันยังมีอีกวิธีการหนึ่งที่ มองตานะครับ มองตาสบตา ให้ออก ใครแกะใครแกะได้แล้วยกมือใครแกะ ทดสอบ อ้าวคนที่แกะได้แล้ว
กลัวไหมคะ ตกลงกลัวเขาไหมอ่ะ ไม่กลัว
โอเค
โอเค อ่ะ
จำเพื่อนเราให้ได้ด้วยนะครับ ชื่ออะไรมาจากจังหวัดไหน เอาหมดเวลานะครับ หมดเวลา
สองช่องเชิญนะคะ มา
คนไหนครับบิ๊ก
เห็นไหม
ไปครับ
โอเคค่ะ อ่ะ ชื่อ ชื่อออย
ทำงานในชุมชน ไปจัดการแสดงอาจจะเป็น นะครับ เหมือนที่เราเห็นหมอลำที่แสดงเป็นเรื่องเป็นราวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลานี้พวกเรานะครับ
ชั้นที่เท่าไหร่
สคริปต์เมื่อเราทำเสร็จแล้ว คนที่เขาจะต้องลงเวลาเรียนเนี่ยมันไม่เหมาะสมมันไม่ควรนะ เอ๊ะแล้วคนสองคนนี้จะมาคุยกันยังไงนะคะของสคริปต์แบบนี้ให้หน้าตาของเช่น เอ๊ะ ถ้าเจอกันมีคนเขามาชวนฉันฉันละ
ดีใจที่คุณเสียงกระซิบอะไรแบบนี้ กระเป๋าต้องทำให้ละเอียดเพื่อที่จะง่ายต่อผู้ที่จะนำ
สูญเสีย แม่ก็ไม่อยากจะขาดใจ แต่แม่ขอตายก่อน เมื่อเขา เมื่อเขามาเอาคืนมันก็เป็นสัดส่วนที่เหมาะสม
ไหนหนูพูดตามฉันนะ
พูดว่าอะไร
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้ฝีแก้ฝี
สบายยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
เอาเร็วกว่านี้
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
เร็วเร็ว
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
เร็วกว่านี้
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
เอาเร็ว
ยานัดหมอมีแก้หิดแก้ฝีแก้ฝียานัดหมอชิดแก้ฝี
ดีจากเครือข่ายลดอุบัติเหตุปภและสสส
ให้เสียง
ครับเพราะว่ากินข้าวมาใหม่เนี่ยรู้สึกว่าจะ แต่ว่าบนเวทีนี้พวกเราก็ต่อเนื่องมา
เขาก็ไม่มีผมนะแต่ว่าผ้าเช็ดตัวในห้องน้ำเนี่ยเขามีเท่าไหร่ นะครับถ้าเกิดจะ
พร้อมไหมพร้อมไหม โหเยี่ยมมาก
ยกขาสูงสูงตามมือขวาตามมือสองขา
ปั่นแบบนี้รถจะล้ม หรือเปล่าวะเนี่ยเสียหน่อย โอ้โห
ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกัน
โอเค อ่ะขอบคุณครับ
ลดการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นก่อนวัยอันควรนะครับ
ครับ ครับผมแล้วที่ไหนครับ
พะเยาพะเยา
เป้าหมายก็คือเพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมในท้องถิ่น
เราจะมุ่งเน้นเผยแพร่สื่อไปในทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ เพราะว่าในสมัยปัจจุบันนี้โซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นสิ่งที่กว้างที่สุดครับ
เฮ้ย จังหวะนู้นก็เป็นกระแสเนาะจังหวะไหนก็เป็นกระแสพอคราวนี้มันเริ่มปิดมันเริ่มปิดแล้วไหนคือวัยเจริญพันธุ์ถูกไหมครับ เราไม่สามารถที่จะไปเด็กแบบกำลังจะเข้ากันแล้ว แป๊บอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เนาะ
นะครับพอไปมีแฟนใหม่ก็เหมือนกลับมาเจอแฟนแล้วก็ จะได้คุยกันเยอะครับในเรื่องของสื่อในเรื่องของเสียง เพราะว่าผม feel ของการนะครับควบกล้ำอย่างเงี้ยนะครับ ถึงแม้ว่าจะทำสปอตขำๆสนุกสนุกๆนะครับเที่ยวที่จะเล่นมากมายขนาดนี้ เวลาเรากลับบ้านไปเรียนจบ แต่ในยุคนี้ เราไม่จำเป็นต้องรีบกลับไปบ้านเพื่อไปดูทีวีแล้วทำเป็นพูดจบ สั้นๆ แล้วก็แชร์ได้ไปห้องนู่นนี่นั่นละทำเองมีไมโครโฟน มี iPhone อย่างเงี้ยนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเราไม่มีเน็ตไอดอลเพราะว่าไม่ไม่ไม่มีกล้องที่สามารถ หรือว่าเอาหัวใจของสปอตตัวนี้ออกมานะครับ
เฮ้ยไหนบอกมีไง
มีไง มีอารมณ์
อารมณ์ฉันก็มีแต่ถ้าแต่ถ้าไม่มีถุงยางก็อดเว้ย รู้จักปฏิเสธ รู้จักป้องกัน
ไม่หื่นพอนะครับ save เลยครับ save ว่าเป็นกลุ่มที่
อ่ะฉันก็มี แต่ถ้าไม่มีถุงยางอ่ะก็อดเว้ย
ปฏิเสธ รู้จักป้องกัน ไร้โรค ไร้ครรภ์ ด้วยความปรารถนาดีจากสภาเด็กและเยาวชน
ฉันชื่อจูจี้นะ
โอเค มาจุดที่สอง
ฉันชื่อแอปเปิลค่ะ เป็นหมอ หมอน่ะ ชอบพกเข็ม
ตอน mix อะปัญหามันจะเกิดขึ้นคือเสียงมันจะ ลมมันจะพ่น ฉันชื่อแอปเปิลคือ ลมมันไม่ตีมา
ตั้งแต่ เมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้มาพักที่เชียงใหม่เลย
พี่เอคิดว่าสิ่ง
ที่น้องฟิล์มพูดเมื่อสักครู่
จากมีที่มาที่ไปตะกี้เราพูดถึงกันในสัปดาห์ด้วยกันนะครับที่ไม่ได้เจอกับคุณผู้ฟังทาง แปดสิบแปดจุดห้า
เฉพาะเด็กอย่างเดียวนะคะโครงการนี้เราร่วมกับพัฒนาสังคมนะคะนะคะทั้งในเรื่องของคณะที่ปรึกษาหรือว่าจะเป็นในเรื่องของโอกาสต่างๆ
ซึ่งเป็นการอบรมกิจกรรมสร้างสรรค์สำหรับเด็กและเยาวชนป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นหรือว่า DJTEEN
วิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
นะครับวันนี้ทั้งสามคนก็ถือว่า
แปดสิบแปดจุดห้า DJTEEN ภาคเหนือบ๊ายบาย
มีที่เหลือเป็นจังหวัดไหนบ้างลูก จังหวัดตากแล้วมีจังหวัดไหนขออนุญาตแนะนำตัวกับพี่เหี่ยวนะคะชนิสาชมศิลป์เป็นผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่
เป็นฉันก็จะเป็นอะไรนะ มัน
รู้ว่าอ้อมท้องอยู่ดีๆอามก็เงียบหายไปจากชีวิตของอ้อม
ใครจะไปรู้ล่ะ พี่อาจจะยิ่งกว่าน้องกันได้
ด่าแรงๆแต่หนูก็ชอบปฏิบัติต่อฝ่ายชายแรงๆเช่นกันนะคะ
เออดีดีดี
ต้อนรับเด็กๆนะฮะจากโครงการอบรมกิจกรรมสร้างสรรค์สำหรับเด็กและเยาวชน ป้องกันแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนะครับจัดโดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สวัสดีครับอยู่ที่โรงเรียนอะไรครับตอนนี้ เอาเลยฮะอ๋อหน้าเด็กอยู่เลย
เราจะดูแลเด็กที่เป็นเด็กด้อยโอกาสนะคะเด็กพิการแล้วก็ผู้ใหญ่ที่พิการ
สนับสนุนในด้านของอาเซียนนะคะซึ่งเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้กับเด็กและเยาวชนเนี่ยได้มีส่วนร่วมนะคะ
จากตอนแรกนะคะคือเป็นแกนนำเด็กและเยาวชนในตำบลแต่ว่าคือ แม่จ๋าช่วยบอกหนูทีว่าหนูทำผิดอะไรแม่จ๋า
แม่ขอโทษลูกแม่ขอโทษแม่ไม่ได้ใจแกออกไปเลยนะแกจะมาทำลายอนาคตของฉันออกไปเดี๋ยวนี้นะออกไปเดี๋ยวนี้แม่ขอโทษลูกแม่ขอโทษ
แม่จ๋า
ถ้าวันนั้นแม่คิดได้แม่จะไม่ทำ แม่จะป้องกันและแม่จะไม่ทำร้ายลูก แม่ขอโทษลูกแกออกไปเดี๋ยวนี้แกจะมาทำร้ายอนาคตฉันออกไป ค่ะก็ ประมาณนี้ค่ะ
สารคดีหนึ่งเรื่องต้องเป็นหนึ่งประเด็นเท่านั้นนะคะที่เราจะเลือกส่วนเรื่องของเสียงผู้ประกาศนะคะเสียงผู้ดำเนินรายการเป็นอันดับรองลงมาเดี๋ยวเราฟังอันดับหนึ่งก่อนเนาะและเดี๋ยวจะเสริมให้อีกนิดนึงค่ะ ต่อไปเนี่ยทำงานทางด้านรายการวิทยุก็ได้นะคะ
ฟังด้วยนะคะช่วงนี้ก็อยู่กับพวกเรา และวันนี้นะคะเราก็มีละคร
น้องเปิดงานด้วยเหรอคะ
รู้สึกน่ารักนะรู้สึกดีถึงแม้ว่าจะเดาเรื่องได้แต่ก็ยังชวนที่จะติดตาม ด้วยเสียงแล้วก็ด้วยวิธีการนำเสนออันนี้
ใช่
เด็กๆเด็กๆลูกๆเสียชีวิตไปแล้วก็เสนอนะคะทำให้น่าสนใจได้มากขึ้นนะคะก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนค่ะ ค่ะ
นะคะ จะเรียกว่านะคะกับ ร่วมกันคิดกิจกรรมที่จะลงในพื้นที่นะคะ ตัวนี้หลังจากที่เมื่อวานนี้ทาง